โปรแกรมพิเศษของการส่งคืนพลัง ของจิต ที่เต็มไปด้วยสมาธิและสติปัญญา ความรู้สึกสงบ และความรู้สึกของการมีสติ อย่างลึกซึ้งและชัดเจนทุก สิบเอ็ด วินาที ความรู้สึกของสติเกิดขึ้น จิตเกิดพลังงานของความตื่นรู้เบิกบานทุก สิบเอ็ด วินาที ทุก สิบเอ็ด วินาทีของความตื่นรู้เบิกบาน เราจะรู้สึกว่าทุก สิบเอ็ด วินาทีเราจะรู้สึกตัวเราจะรู้สึกว่าทุก สิบเอ็ด วินาทีหรือจะรู้สึกตัวบ่อยๆกับการมีสติสัมปชัญญะกับความรู้สึกตัว โปรแกรมพิเศษนี้ จะสื่อสาร ให้เราสัมผัสกับลมหายใจและความมีสติ สัมปชัญญะได้อย่างรวดเร็วและ มีประสิทธิภาพที่สุด ร่าเริงเบิกบานและมีชีวิตชีวากับ สิบเอ็ด วินาทีของการตื่นรู้เบิกบาน จากความรู้สึกของการ มีชีวิตชีวานี่คือกระบวนการแห่งการจูนจิตแบบ META-tune กระบวนการแห่งการค้นพบ Spiritual Experience ประสบการณ์สุดยอดของจิตวิญญาณ ผ่านกระบวนการของการ จูนจิต ที่ แสน มหัศจรรย์และ ปาฏิหาริย์ที่สุด